Welly Health Your Life สุขภาพดีเวลลี่ช่วยได้ ปัญหาผู้ป่วยติดเตียงเป็นปัญหาใหญ่ของหลาย ๆ บ้าน เพราะนอกจากจะมีภาระค่าใช้จ่าย และการดูแลผู้ป่วยแล้ว ผู้ป่วยติดเตียงยังมีความเสี่ยงด้านสุขภาพอีกเยอะเลย ทั้งการติดเชื้อ สำลักอาหาร และโดยเฉพาะปัญหาสำคัญ คือแผลกดทับจากการนอนติดเตียงเป็นเวลานาน ๆ แต่เรื่องนี้มีทางออก เดี๋ยวเวลลี่จะไปหาข้อมูลมาให้นะครับ นี่ไงเจอแล้ว นวัตกรรมใหม่ล่าสุด NPI ระบบควบคุมแรงกดทับแบบอัตโนมัติ เดี๋ยวเวลลี่จะพาไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญ ว่าเจ้านวัตกรรมนี้จะมาช่วยผู้ป่วยติดเตียงได้ยังไง และนี่ก็คือพี่นุชพยาบาลนักวิจัยคนเก่งที่ร่วมคิดค้นนวัตกรรมเพื่อช่วยผู้ป่วยติดเตียง
สวัสดีจ้าเวลลี่
นวัตกรรม NPI คืออะไร แล้วทำไมพี่นุชถึงคิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมาครับ
NPI ย่อมาจาก Never Pressure Injury ค่ะ เป็นนวัตกรรมของที่นอนที่สามารถป้องกันการเกิดแผลกดทับให้กับคนไข้ได้ค่ะ เพื่อช่วยให้คนไข้สามารถลดแรงกดได้ตลอดเวลา สามารถที่จะลดภาระงานของพยาบาล ในการพลิกตัวคนไข้ ไม่รบกวนการนอนของคนไข้ด้วยค่ะสำหรับการใช้งานมีคนตอบได้ดีกว่าพี่ ไปถามดรแชมป์เลยจ้าเวลลี่
ได้เลยครับฮะ โอ้โหแชว ฮะสวัสดีครับดรแชมป์
สวัสดีครับเวลี่
ดรแชมป์ครับ เวลลี่อยากรู้ว่านวัตกรรม NPI ใช้งานยากไหมครับ
ใช้งานง่ายมากเลย NPI ที่เราเห็นครับเวลี่ มีเจ้าฟูกตัวนี้กล่องควบคุมอยู่ข้างล่าง เซ็นเซอร์อยู่ข้างในเนี่ยส่งข้อมูลขึ้นไปบนคลาวด์ประมวลผลอัตโนมัติ ส่งกลับลงมาช่วยขยับ แล้วก็ปรับแรงกดครับเวลี่ ให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละคน ตัวอย่างเช่นผู้ป่วยในห้อง ICU หรือผู้สูงอายุใช้ NPI ก็ป้องกันแผลกดทับได้เหมือนกันนะ
NPI ปรับระดับความแข็งของที่นอนได้ใช่ไหมครับ
หลายๆคนมาใช้บอกว่าติดกับเตียงที่มันมีความแข็งนิดนึง เราก็จะแนะนำ M1 หรือ M2 แต่ถ้าหลายคนบอกว่าสบายๆแบบนิ่มๆ M3 M4 ก็จะเหมาะสมกว่าครับ คุณหมอบางท่านน่ะอยากให้ NPI ช่วยลดเฉพาะจุด เราก็ไปที่หน้าจอครับ แล้วเราก็เลื่อนมันลงมาเฉพาะจุดตรงนั้น แล้วก็กด Activate จากนั้นผู้ป่วยอาการดีขึ้นกลับบ้าน ก็มีรุ่นที่สามารถตามผู้ป่วยกลับไปใช้งานที่บ้านได้ด้วย ดีไหมล่ะเวลลี่
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เวลลี่ต้องขอบคุณดรแชมป์มาก ๆ เลยนะครับ ที่คิดค้นนวัตกรรมดีๆ เพื่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยติดเตียง กดไลค์เลยครับ และตอนนี้เตียง NPI ก็มีรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานแบบ Home Use แล้วนะครับ และข่าวดีก็คือ The Selection มีส่วนลดพิเศษมาฝากกันด้วย เพราะมีพี่ๆ รวมถึงดรแชมป์มาให้ความรู้ก่อนซื้อ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูได้ที่นี่เลยครับ